สวัสดีครับเพชรทำอะไรครับวันนี้
เดี๋ยวตั้งโซ่รถให้น้องชินโจครับ เพราะว่าโซ่มัน
โซ่ต้องตั้งยังไงตั้งยังไงครับ
ครับ มันหย่อนมากครับนี่
ปกติ
ตามหลักแล้ว
จะตั้งเท่าไหร่
ถ้าคนน้ำหนักเยอะก็ประมาณ2 นิ้ว
2 นิ้วแต่ชินโจ
แต่ถ้าน้ำหนักก็3 นิ้ว แต่ทีนี้
เท่าไหร่กี่นิ้ว
โจเนี่ยน้ำหนักไม่ถึงก็น่าจะ2 นิ้ว แต่เนี้ย จะใช้ ไขควงครับเป็นตัววัดเอาไขควงก็เสียบเข้าไปในนี้ครับถ้าตึงก็ถือว่าใช้ได้ มาตรฐาน
ก็เมื่อกี้พี่ไขตรงไหนนะ
คลาย
เอานี่เอาตัวนี้กุญแจอะไรนะ
อันนี้บล็อกครับ
บล็อกนะบล็อกพี่ทำไงเรามาลองดูดิ
บล็อกพิเศษนะครับตัวนี้
ฮะบล็อกของชินโจมีแล้วช่างเข้มซื้อมาให้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็นี่ครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณ
คลาย
นี่ครับใครอย่างนี้ก่อนนี่บล็อกตัวนี้แล้วครับชินโจพี่ช่างเข้มซื้อมาให้แล้วครับ
ครับนี่คลาย
อ๋อคลายอ่ะนะคลายออกนี่ครับ
ไม่ต้องอันนี้มากครับแค่พอลุ่มหลวม
บล็อกพี่ นี่เอาบล็อกมาจากชินโจต้องฝึกทำแล้วเนาะ
ครับ ครับ พอลุ่มหลวมครับแล้วทีนี้เราก็เดี๋ยว
ครับ เดี๋ยวก็ตั้ง
ไขควงตัวหนึ่งเดี๋ยวไขควง
วันนี้ชิน ไขควงผมเพิ่งเอาเก็บไปพี่ อันนี้ก็จะไปซ้อมครับรอชินโจมาจาก อาจารย์ปองธนวันราชบุรีครับ เดี๋ยววันนี้พี่เอสต้องโซ่ให้มาแล้วครับ
ก็ไขควง
ครับ
วิธีง่ายๆก็คือสอดเข้าไปอย่างเงี้ยครับ
สอดเรามาชมกันครับ
นะฮะ อันนี้ก็
สอดไขควง
ครับสอดเข้าไปนี่ก็ยังเนี่ยประมาณนี้ครับ
ต้องอ๋อให้ตึงประมาณนี้
ครับ
แล้วก็อ๋อวิธีทำนะ
ครับวิธี
สอดไขควงไปแล้วก็อ๋อตั้ง
แต่จริงๆนี้มันก็ตึงอยู่แล้วนะแต่ว่าน้ำหนักจูมันไม่พอก็เลยต้องตั้งใหม่
หรือจะพอแล้ว หรือจะเอาแค่นี้
จริงตามหลักมันได้ ถ้าอย่างนี้ได้เลย เนี่ยแต่ว่ามันยังหลวมอยู่ ยังหลวม
หรือจะเอาแค่นี้
เดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งดันออกมาอีกหน่อย
ดันเข้าหรือดันออกดันเข้าดันออก
คลาย
เวลาตั้งโซ่แล้วพี่เอสจะตั้งยังไงลองไปชมลองมาชมกันครับ
นี่ครับมันก็จะมีขีดบอก
ครับ ขีดบอก
มี
เนี่ยขีดบอกนี้
เซ็นเซอร์บอกอยู่ตามขีดเนี่ย
แล้วพี่เอสตั้งไง
ถ้าถอยหลังมามันก็จะตึงแต่ถ้าดันเข้ามันก็
ตึง เวลาถ้าถอยหลังมาก็ต้องไขน็อตตัวนี้
ครับนี่นะตัวนี้ครับ คลายเบอร์12ก่อนแล้วก็มีเบอร์10ตัวหนึ่ง
ไขเบอร์12
แล้วก็ นับเลยเราก็ดู ขีดนี้ ถ้ามันจะเข้าเราก็ต้องเริ่มนับเลยว่ามันจะต้องเข้ามาตรงนี้ นี่นะครับ
ตอนนี้มันเหลือ
อันนี้เราจะเอาออก ก็ต้องดันออกอย่างเงี้ยครับมันจะค่อยๆมาอันนี้คือเราคลายน็อตไม่ให้มันหลวมพอดีพอดี เนี่ยครับ แล้วก็ไปดูฝั่งนี้
ดูโซ่ก่อนตึงยัง
มันจะเพราะมันต้องสองฝั่งเท่ากันเห็นไหมครับฝั่งนี้กับฝั่งนู้นน่ะตำแหน่งไม่ได้เลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ครับ ครับ
อันเนี้ยเมื่อกี้ฝั่งนู้นน่ะอยู่เลขอยู่ตัวนี้เมื่อกี้นะอยู่ตรงนี้เนี่ย อันนี้หลุดออกมาตั้งเยอะตั้งแยะนี่เนี่ยคือ ไม่งั้นนี่
จะเอียงล้อจะเบี้ยว
ใช่ถูกต้องล้อมันจะเป็นอย่างนี้ครับมาใช่ศูนย์มันจะอย่างนี้แต่ถ้าเราต้องคลาย
ศูนย์จะไม่ได้เขาเรียกว่า ศูนย์ไม่ได้ครับโอเค ครับ
เราต้องอันนี้ต้องฝั่งนี้คลายแล้วแต่ทีนี้เราก็ต้อง
ต้องหมุน
เอาเข้าก่อน เพราะมันจะต้องมาเท่ากัน เห็นไหมครับตำแหน่งมันไม่ได้ครับ
พี่
นะ ตำแหน่งหายไปเยอะเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าใครตั้งไหมข้างสุดท้าย ตั้งให้มันเท่ากันก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยนี่ใหม่ เดี๋ยวเราค่อยไล่ใหม่
มันกี่ตรงนู้นเข้ามากี่ ปุ่มนี้เท่าไหร่
นี่ครับ เลข3 1 2 3 มาดูฝั่งนี้นี่นะครับฝั่งนี้
อันนี้ก็ต้อง 3
เนี่ย ฝั่งเนี้ยมันต้องดันออกมา เนี่ยอยู่ตรงเลข3นี้เห็นไหม
เลข3ยัง
1 2 3ร่องกลาง1 2 3ฝั่งนี้ก็1 1 2 3เหมือนกันแล้วเราก็ดูโซ่เห็นไหมโอเคแล้วเนี่ย เมื่อกี้น่ะเห็นไหมมันผิดไป เนี่ยแจ๋วแล้วเนี่ยพอดีเลย
ให้ตึงประมาณนี้ใช่ไหม
พอดีเลย เนี่ยครับตึงประมาณนี้เนี่ยครับเนี่ยนี่คือตึงประมาณนี้
วิธีใส่ไขควง เพราะว่าที่ต้องทำงี้เพราะมันมีโดดใช่ไหม
เสร็จแล้ว ถูกต้อง
โดดแล้วโซ่จะให้ตัวบางคนแข่งๆไปโซ่ขาดก็หลายคนนะกำลังขับได้คะแนนนำๆแต่โซ่ขาด
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
เห็นหลายที่แล้วนะ
ครับ
ทั้งช่างลืมดูโซ่
เนี่ย
นี่ครับ
1 2 3นับออกมาจากตัวแรกเนี่ย1 2 3มาอยู่ตรงนี้ร่องนี้
ครับ
ฝั่งนี้ก็3เหมือนกันพอเราได้ปุ๊บ เราก็ล็อกนี้ก่อนเพื่อไม่ให้มันเคลื่อน
ครับ ล็อกใครใช้กุญแจบล็อกเบอร์อะไรครับกุญแจครับ
ล็อกเบอร์ 3เบอร์32ครับ
เนี่ยเบอร์32ใช้แบบนี้นะครับ
ใช่
ถ่ายไว้ให้ชินโจดูครับชินโจ
ครับล็อก
ตัวนี้ ไปเรียนอาจารย์ป๋องกำลังกลับมากับจาก
กำลังเดินทางกลับมา
คุณพ่อคุณแม่ MJ ครับ ครับคุณพ่อตอนนี้ก็รบกวนคุณพ่อคุณแม่ MJ ไปรับส่งชินโจ
โอเค
ไปติวที่ลาเรียนนี่ไขเนี่ยแล้ว
ครับนี่ตึง
เป็น ตึงไปไหมครับ
ไม่เดี๋ยวเวลานี้ออกปุ๊บ
แต่วิธีบาง อาจารย์บางท่านนะบอกว่าสอด2 นิ้ว
2 นิ้วนี่ก็ 2
2 นิ้วไปดูดิพี่ลองดูนี่ครับได้2 นิ้วพอดีวิธีง่ายๆเอาไขควง หรือ ใช้ตัวนี้เนี่ยอันนี้ช่างแบบบ้านๆนะครับอาจจะ
ครับ
ผิดถูกอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ
คืออันนี้ก็พวกผมก็เวลาตั้งตู้ก็ส่วนมากก็จะตั้งกันอย่างนี้
ครับ
แต่ทีมใหญ่ๆเขาตั้งไงผมไม่รู้เพราะผมก็ไม่ได้เข้าไปดูในพีจเขา
ครับ แล้วอีกทีก็ขอบคุณ
ครับ
PS Honda นะ ที่บอกวิธีการตั้งโชคหน้า ให้กับชินโจเนาะ
ครับ
การตั้งโชคหน้าให้กับชินโจ
เสร็จแล้วเราก็มาล็อกข้างหลังเอา
ครับเนี่ยนี่ตั้งโชคหน้าวันนั้นพี่ไก่ตั้งแล้วครับท่านผู้ชมก็ได้วิธีการตั้งโชคไปแล้ว Honda นะครับ คลิปนี้ก็สอนการตั้งโซ่นี่เราไม่เป็นนะครับเราไม่ได้ช่างเราแค่ขับแค่ทูๆไถๆ ถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ช่องชินโจมันก็ขอโทษ ท่านผู้ชมด้วยนะมีอะไรก็ติชม
ก็ใครก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่ามีวิธีตั้งที่แบบ
ครับเรา ด่าเราก็รับได้ครับ
ครับ
เราไม่ได้ยึดติดอะไร
ครับผม
ด่าว่าอะไรโง่เราก็รับได้ครับ
พอดีครับ พอดี2 นิ้ว
เพราะเราไม่ได้เป็นคนฉลาดอะไรมากครับ
เพราะว่า อันนี้ก็ตึงพอดี
ครับ โอเคเนี่ย
คือตึงนี่คือ
พอเสร็จแล้วครับนี่ครับท่านผู้ชม
ตึงนี่คือตึงนี่มันจะไม่คล้อยมันจะไม่แข็งอ่ะมันจะตึงอย่างนี้เลย
สูตรอาจารย์เอสครับ
ครับผม
วันนี้คลิปนี้ก็ขออำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ
เสร็จแล้วก็เช็คข้างหลังอีกทีนึง
ครับ แล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ
ใช่
โอเค
เมื่อกี้นะตั้งพอดีแล้วแต่ว่าเซ็นเซอร์มันไม่ได้
ครับเซ็นเซอร์ไม่ดีครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมไว้ในโอกาสนี้ขอบคุณช่างเอสมอเตอร์คอร์สนะครับนี่นักขับมอเตอร์คอร์สเก่าครับตำนานไปแล้วครับตอนนี้ครับนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ
เซ็นเซอร์ตำแหน่งมันไม่ได้
สอนการตั้งโซ่โดยอาจารย์แอดครับสวัสดีครับ เมื่อวานก่อนก็สอนการตั้งโช้คโดยอาจารย์ไก่ อาจารย์ไก่นะเป็นยูตั้งฉายา สายจวดครับ
สายจวด
ไม่ใช่สายลวดครับอาจารย์ไก่สายจวดซอย10ครับไม่ใช่สายลวดซอย10เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไม่ใช่
พี่ก้องเอาน้ำมันมาให้แล้วครับเชิญ อันนี้พี่ก้องครับ ก็พี่เลี้ยงชินโชยคนหนึ่งครับดูแลน้ำมันน้ำแข็งครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ